นี่ดูตรงนี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวค่อยดูครับมา
ปากบนด้วยนะ ไม่ฟาวนะเนี่ย
เฮ้ยเอกไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไร ขาด
รูมันรั่วไปหมดเลย
โถ่ไอ้เหี้ย
สวัสดีวันสงกรานต์นะครับผม วันนี้ก็ หมายเดิมครับผมช่วงนี้น้ำแม่น้ำมันไม่ค่อยดีนะครับผม ก็เลยมาจ้องทุ่นหันษากันนะครับ แน่ก็มากันนะออฟนะครับนะเอกนะออฟวันนี้หยุดนะครับผมสงกรานต์ แก่แล้วก็ไม่เล่นน้ำมาตกปลาดีกว่านะครับผม นี่เพิ่งมากันนะครับ
อ่าแก่แล้วตกปลา
นี่ดูครับเรามาลุ้นกันดูครับตอนนี้ก็ตีไปได้ไม้แล้วยังไม่กินเลยนิ่งสงบสนิทเลยนะครับ ก็มาลุ้นกันดูครับวันนี้ปลาจะกินหรือเปล่าเพราะมีน้าออฟมาด้วยนะครับผม
เราวันนี้เรามาตามหา
อ่าน้าเอกก็ยังไม่ได้กินข้าวแต่เช้าก็กินก่อนนะครับ
ปลาเต็มถังเต็มถุงเลยน่ะ ใช่
นี่
หอยเต็มถุง
ดูครับดูดูเดี๋ยวมาดูครับตัวแรกจะเป็นของใครนะครับผม
ใช่
ส่วนเหยื่อวันนี้เหมือนเดิมนะครับ
การตอบ
นี่ แล้วก็นี่โอเค
ตัวเล็กมากครับดูเบ็ดนี่ครับ
นี่เฮียแม่งยังกับปลาซิว คุยดีครับนี่ครับโอ้โห ออฟผ่านทุนนะครับผม
ตกไปก็
อืม
โป๊กหนึ่งครับตัวกระโป๊กหนึ่ง
นี่ครับก็ทำเองนะครับเนี่ยนี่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  ทุนนะออฟเขานะครับผม สนใจก็ติดต่อได้นะครับผมเขาเขาเข้าไปที่
อันไหน
Facebook ใช่ไหมออฟ
เอาพี่
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะบอก Facebook ให้นะครับผมเข้าไปติดต่อได้นะครับนี่ทุนเขานะครับ
ครับเพิ่ม
ทุนชิงหลิวครับน้าออฟเขาทำอยู่นะครับผมขายด้วย สวยด้วยนะครับฝีมืออย่างเซียนครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่นะครับนี่ทำเองนะครับผม ลายเลยเขียนเองนะครับผม ต้องการอะไรบอกได้นะครับผม น้าออฟพันบ่อนะครับ โอเค นี่ก็ได้มาสามสี่ตัวครับตัวเล็กเราก็ปล่อยไปนะครับผม
ตัวแดกแม่งทุกอย่าง
อ่า เพราะว่ามันตัวใหญ่ๆยังไม่เข้านะครับ ดูครับบรรยากาศสวยงามนะครับ รถก็ไม่ค่อยมีครับ
ถ้ามีขนมปังเขียวกินนะผมว่าน่าจะดีดีด้วยไม่ต้องใช้กุ้งมาก
ได้มันแดกเบาเบา
ขำๆอย่างเงี้ยออฟเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมาดูคนดูเถอะ
นี่ลูกศิษย์หมอปลานะครับผมเนี่ย เออคุยอยู่คนเดียว เออเออ
โบมานะ มาอยู่นะ
นี่ก็ประมาณชั่วโมงได้แล้วนะครับผม เฮ้ยน้องขึ้นแล้วนี่หว่าเฮ้ยเอกไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไร ขาด
รูมันรั่วไปหมดเลยไอ้
โถ่ไอ้เหี้ย
ทางรู้เหรอ
เหี้ยเอ้ยรูรั่ว
โอ้พี่โบ
ไป
หลุด
ไปหมดเลยปลา
ไอ้สัตว์
โอ้โหตายตาย
มันมันขยายเหรอ่ะพี่
เออตายตายตายครับชิบหายเลยโอ้โหปลาตัวใหญ่ด้วยจบโอเคเริ่มใหม่นะครับผมกระชังกระชังมีรูครับผมไปหมดเลยปลาไซส์ใหญ่ๆด้วยนะครับนี่ก็เริ่มใหม่นับหนึ่งใหม่ครับผม
อ๋อ น้ำไหลนี่เองฮะมองน้ำไหล เลยนึกว่าทุ่นมันเดินจริงไม่ใช่
อ้าวเฮีย
น้ำไหล
กูก็นึกว่าเฮ้ยใช่ใช่ใช่
เออใช่
ใช่ก็ใช่วะ
นี่
นี่ไม่มีเฮียอะไรเลย
เฮ้ยอย่าแค้นว่ะ
โอเคมาดูผลงานก่อนครับผลงานอันนี้ก็ซ่อมกระชังแล้วนะครับผมนี่ดูตรงนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวค่อยดูครับเมื่อเช้าก็ปล่อยไปหมดเลยนะครับเพี้ยไซส์ใหญ่ๆนั้นนะครับผมกระชังรั่ว
มันดีครับ ต้องรั่วหน่อย
อืมนี่เราก็สามคนนะครับผมเหมือนเดิม
มันดีครับ
แน่ก็วันนี้ปลาเล็กหน่อยนะครับเพราะว่าหยุดยาวกันหลายวันนะครับผมก็มาลงข่งลงข่ายกันนะครับผมปลามันก็เลยไม่ค่อยเข้าครับ
มีมนุษย์ขายด้วย
อ่าอันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของเขานะครับผมก็ไม่เป็นไรก็แบ่งๆกันไปแล้วกันเราก็ถือว่าพอได้อยู่นะครับผม
เรามาตามหาโบ้ครับ
อ่ามาตาหาโบ้ก็ไม่มีเลยครับมีแต่ใบครับ
ปลาย ยาก แต่ว่า มันอยู่อย่างเงี้ย
วันนี้ไซส์แม่งแค่นี้ครับผมไซส์ไม่ค่อยใหญ่เลยครับปลาใหญ่ไม่เข้าเลย
เกี่ยวค้างด้วย
ปลาไม่เข้าเลย เจอมอเตอร์ไฟฟ้า
นี่ครับบรรยากาศสวยงามครับตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วนะครับผมรถก็ไม่ค่อยมีครับ กูไม่ได้เปิดกล้อง เอาครับเอาครับเอาครับ <coughs>
มาเอา เจอจังหวะมันอีกแล้วแม่งเลย
ไอ้เหี้ยพอปลาจะแดกลมแม่งก็มาไอ้สัตว์เลยคันนี้งงเลย เอ้ยถอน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 
เฮ้ยปลามันกินตั้งนานไม่ยอมวัดปะ
เอ้ยนางเอกมาอีกแล
ปลามัน้กินตั้งนานแล้วไม่ยอมวัด
ว เออ
แล้วก็บอกปลาไม่กิน
นี่ยกแล้วไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ใช่
ก็ใช่ดิ
ว่าปรับรุ่นใหม่กันดูไม่เรื่อง
เออเออเออ วันนี้ลมแรงนะครับผม แรงมากทีเดียว
เมื่อกี้มันผมเห็นมันมันถอดขึ้นมาแล้วนะ
อืม ก็สนุกสนานครับวันนี้ตัวใหญ่ไม่มีนะครับผมแต่ก็โอเคครับตกเพลินๆตามภาษาหนุ่มโสดนะครับพวกเรา ไม่มีเมียครับผมโสด นิสัยดีครับมีเวลาให้ ไอ้เฮียเดี๋ยวอีแตนดูคลิปนี้มึงตายออฟ
ปากบนด้วยนะไม่ฟาวนะเนี่ย เอ้ยเบ็ดไม่ค่อยจะคมเท่าไหร่
นี่อ๋อโยนดีๆเฮียปลาเดี๋ยวแม่งหลุดอีกนี่ครับโอ้โห
เออ
ก็พอได้นะครับผม
มันมันมากินดีตอนจะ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 จบเกมแล้วอ่ะ
อ่านี่ก็สามโมงแล้วนะครับผม
มันมากินดีตอนจะใกล้จะ
เดี๋ยวเราก็ใกล้จะจอระลีกันแล้วนะครับผมแต่วันนี้วันหยุดนะครับ
จบแล้วอ่ะ
ก็ไม่มีคนมานะครับผมวันนี้โล่งครับ
ใกล้จบเกม
แหม
มีแต่แห่ครับวันนี้ ดูครับบรรยากาศนะครับผมเดี๋ยวก็ใกล้จะกลับเลยเดี๋ยวเข้ามาดูผลงานอีกทีนะครับผม
ตอนมันลากอย่างนี้แล้วมัน ขอขอขอ ขอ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 
เข้าเข้าทีละ
กูขอ
ว้าว
ว้าวครับ
โอเค กลับแล้วครับผม รอนายเอกครับนายเอกขี้แตก ตอนนี้อยู่ปั๊มนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมผลงานกันนะครับผม เฮ้ยเหยื่อมทิ้งหมดเลยเหรอ
ไม่เหี้ย กูกินแล้ว
เออ เอายกกระชังมา
นี้เราจะมาโชว์
นี่
คิดโบดับ
อ่า แป้งตัวใหญ่ๆกระชังหลุดนะครับผม กระชังตูดขาดครับผม เช้าๆ ก็เลยเหลือแค่นี้นะครับผม นี่ โห นี่ครับ อือหือ
<laughs>
ก็ยังพอมีตัวนะครับผม ก็ยังได้อยู่ โอเค ยกโชว์ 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 อ่า นี่ครับ สำหรับคนนี้ก็นะออฟนะครับผม ผ่านชิงหลิวเลยนะครับผม
อ๋อ มันรั่วตรงนี้เมื่อเช้า
อ่า ก็เมื่อเช้าก็ช้างขาดไปนะครับผม ก็เสียดายอยู่ ก็ตัวใหญ่ไปหมดเลยครับช่วงเช้า
เมื่อเช้ามันมีไซส์เนี้ยนะ
นี่ก็
เห็นอยู่ตั้งหลายตัว
ใช่ ก็ไม่เป็นไรครับ นี่ก็พอ พอได้นะครับผม พอได้วันหนึ่ง เดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่ครับผม โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ถ้าครบ สามพันห้าร้อย เมื่อไหร่ครับ เราจะแจกประกาศนะครับผม สวัสดีครับ อันนี้ก็คัดเลือกครับตัวที่เล็กๆนะครับผม ไม่ต้องการนะครับผม เราก็ปล่อยไป
ปลาเล็กไง
เออ มีเลขว่าไม่มี นี่ครับตัว ตัวเล็กเราก็ไม่เอานะครับผมก็ดูแล้วเหลือไม่กี่ตัวหรอก เออ ตัวนั้นก็ปล่อยนะตัวเล็กนะครับผม คัดเลือกเอานะครับผม ไม่เอาปล่อย สบายสบาย
เราจะไปใส่น้ำมันเพื่อเตรียมน้ำมันตัวเล็กตัวนี้กินน้ำมัน